ฮัลโหล
ใส่ตรงไหนวะ
ใส่ตรงไหนเบ้อ
ไม่รู้เรื่อง กูไม่เห็นจะใส่เลย
นั้น
ไหนวะ
โคตรใสเลย
ไหนวะ
โอ้
อะไร
โหโคตรใสว่ะ
อะไร
เฮ้ยมีอะไรเกิดขึ้นในตัว
อย่ามองหลาจอ
โอ้โหโคตรใส
คุณดูด้วยตาเปล่า
เยสซี่เยสซี่ เห็นไหมล่ะนะ
อู้บะ เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
อุบะ
ใสผาเหลืองของ
ยังใสอ่ะ
ไอ้ซูบังหัน
เห็นแล้วเห็นแล้ว อย่าซี่ <laughs> สิว่าเขายัง
บอส
เย็ดเด้
เราจะมาถ่ายคลิปกันนะครับ
กูถ่ายตั้งนานแล้ว
เราจะมาถ่ายติ๊บเฮ้ยถ่ายคลิป
เฮ้ยใครรู้หัวเราะวะ
เขาจะอยู่ข้างหน้า
อืม เฮ้ย ดีไก่
กูทำเหมือนกูไม่เคยเห็นไก่ยังไงไม่รู้
ทำลาบเป็ด ทำลาบไก่ อืม
เราจะมา
อะไรวะ
โอ้
ใครใครเห็บ
บังไก่
อะไรวะ
ปัญญาอ่อนมาก
ไทยอย่างประเทศไทย
อืม
ใช่ครับ โอ้คุณดูคุณดูคุณดูข้างบนครับ
จุดธูปหนึ่งดอก
ดู
เอ้ยตกยอดจะตก
นี่
คุณดูข้างบนครับ
อืม
หลวงพ่อยังไงเลยเราจะไปไหว้กัน
อืม
ทายไปทายไป
โคตรแจ่ม
หน้าอยู่เดี๋ยว โอ้ไทยเขาเพื่อคุยส่งงานดิ
ฟาดจุดธูปสิบหกดอก
ตรงนั้นแบบไหน ส่งงานยัง
อ่า
อ่ะ
บ๊ายบายครับ
เรานะลูก